ทุกคนเค้กเข้าวันนี้นะเพิ่งเข้านะที่มาไลฟ์อีกก็คืออยากให้มาดูเค้กนะครับ ดูนะครับอยากให้ดูเค้กนะไม่ได้ดูแคบหมูนะ น่าอร่อยมาก นี่นะครับเชิญนะครับ เข้าแล้วนะรีบมานะเดี๋ยวกับจมวานมาบ่ท่านอีก เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังจะมานะทุกคนเพราะว่าน้องต้องบินไปงานกรุงเทพนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังจะเข้ามานะครับ เพราะว่าน้องจะต้องบินไปงานที่กรุงเทพนะครับ พี่น้องเค้กจะหมดแล้วตะบอสกินกันหมดแล้ว หนามุนอุยปุยดีแต่ค่ะโอ้ยว่ากูหนามุนมึงหนาของอีแต้มสี อีหนาสัญญกรรม ศูนย์ พี่น้องเบิ้ง110 บาทได้น้อยหน่อยเค้กเลย อร่อยมากรีบมากินเค้กแล้วนะ ยายแบมแบมบอกว่า น่ากินจังเลยค่ะ ใช่ครับน่ากินมากครับ ยายแบมแบมอ่ะ แล้วมากินบวกตะกแตนทอดพี่น้อง พอหนาแล้ว อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ทุกคนอร่อยมากเลย แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ มีแต่คนบอกวันนี้ฉันหน้าใสเหรอ เอาดีๆหน้าใส
นอนอิ่ม
ไม่ได้นอน ไม่มีพุงเหรอไม่มีนะเจลเอสนะ ผ้ากันเปื้อนหมดแล้วบอก กับหมวก
พี่สาว
อ๋อเหรอ ว่าจะใส่อย่าง นี่ย่องขาหนาขาวปุยลุยว่าตีไว้ไม่หนามุลุยปุยว่านพีขนาดขอโทษด้วยแต้มสี แต้มสีอรุโนไทยนะครับผม ออกเพลงมานะครับผมชื่อจะเป็นเกย์บ่ย้ายดัง ดังอยู่สองมือเด้อพี่น้องลองยากคักยากแน่ อร่อยแล้วอร่อยแล้วจ้าหมดแล้วจ้า อร่อยอร่อยมากหมดแล้ว ไว้มีโอกาสจะไปเจอพี่โน้ตนะครับรีบมาเลยครับผมร้านมานิดยินดีให้บริการกับฟินแลนด์คาเฟ่นะครับสาขาขอนแก่นตอนนี้เราอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับบอสมีประชุมนะครับตอนนี้รอประชุมอยู่นะครับ สวัสดีค่ะพี่น้องไผ่จะเบาเรื่องแม่พญาอีสานนครศิลป์ให้ฟัง แม่พญาอีสานนครศิลป์ทะเลาะกันจริงอุ้ย พูดได้ไหมนี่ พี่แมวพูดได้ไหม แม่พญาอีสานนครศิลป์ทะเลาะกันจริง ไม่ได้ปั่น ทะเลาะกันจริง เป้ารัศมีกับเนตรนภาอุ๊ยขอบคุณพี่ฮาวานะครับดาว99ดวงนะครับอุ้ยพี่เขาเป็นคนน่ารักเป็นคนดีมากเลยเนี่ย เขาถ่ายรูปกับ ลูกๆเขาเนี่ยเป็นคนน่ารักมากเลยอ่ะ เลี้ยงกาแฟยายแบมหน่อยค่ะส่งดาวให้แต่ยายบีม แต่ยายบีมเพจเล่าบริสั่งไล่ได้คือเจ้าแม่ยายแบมเจ้าเอาคลิปพยาบาลฟินแลนด์ไปลงเอาคลิปกับลงเดือนหนึ่งเจ้าได้เงินเป็น 2-3 แสนเจ้าเลี้ยงข่อย50-60มันก็เรื่องปกติอยู่แล้ว แม่เน่กับแม่เป้านะครับเครื่องใจกันจริงนะครับ บอกแค่นี้แหละเดี๋ยวต้น
คนเยอะเลยอ่ะ
ลูกค้ากำลัง
ขายดีจัง
มีที่นั่งอยู่นะครับนั่งรอได้นะครับ
นั่งรอได้นะคะ
นมบนมิวไหมเนี่ย
โอ๊ตอร่อย
แม่เนตรกับแม่เป้าเคืองกันจริงครับเฮียหน่อยครับ เคืองกันจริงครับ แม่เนตรได้ฟังคลิปเสียงแม่เป้านะครับเดี๋ยวต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะวันที่11นะครับล่องเรือนะครับ เรียกน้องดีกว่าค่ะขอบคุณครับผมอายุ17ปีครับคุณ ฮาว่านะครับ ขอบคุณนะครับ แม่เป้าก็รู้สึกไม่สบายใจมากเลยก็รีบโทรหาบอสเมื่อกี้เลย แม่เป้าอะ กับบอสสบายใจแม่เนี่ยก็โทรหาบอสแต่เช้าๆนะครับพี่น้อง เพราะว่า มันมีคนไม่หวังดีนะครับ และแม่เป้าก็ยอมรับนะครับว่าแม่เป้าน่ะหูเบาที่เสือคนอื่นอีหลี มันมีต้นสายปลายเหตุแต่ว่าจะไม่พูดนะครับจะให้แม่เป้ากับแม่เนตรเคลียร์ใจกันเองนะครับ นะ เคลียร์ใจกันเองนะครับอันนี้พูดไว้เลยนะครับวันที่11นะครับเขาจะได้เจอกันนะครับ ไม่ได้ว่าเดี๋ยวเป็นประเด็นครับอันนี้คือประเด็นจริงๆครับเราต้องอยู่ บนพื้นฐานของความจริงนะครับแม่เป้ากับแม่เนตร เคืองใจกันจริงๆครับ ถ้าบอสบอกผิดเด้อให้บอสตกต่ำลงต่ำลงเลยขันบอสบอกยังไงคือเรื่องจริงแต่พวกเราจะอยู่บนพื้นฐานของความจริงและแก้ไขปัญหานั้น แต่คนที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ก็คือแม่เป้ากับแม่เนตรสองคนเท่านั้น เพราะมีคนมาปั่นมีคนมาใส่ร้ายซึ่งกันและกัน ผมบอกแล้วว่ามันน่ากลัวมากโซเชียลนะ มันเป็นโลกหนากลัวอีหลีเจ้าเสือเพราะมันเป็นประเด็นแล้วทุกคนจะได้เสพความจริงแต่ความจริงอ่ะมันจะ ความจริงมีแค่หนึ่งเดียวแม่เป้ากับแม่เน่เขาต้องมานั่งคุยกันซึ่งแม่เป้าก็โทรหาบอสแม่เน่ก็โทรหาบอสบอสรู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร แต่สองคนนี้ยังไม่ได้คุยกันนะเขาต้องคุยกันสองคนแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็ไล่ไทม์ไลน์ ไล่ไทม์ไลน์กันเอง ใช่เฮีย ผมยังไม่เล่าให้เฮียฟังเฉยๆโน้ตยังไม่เล่าให้เฮียฟังเฉยๆก็อยากให้แม่เป้ากับแม่เนตรคือแม่เป้าก็อยากคุยกับแม่เนตรเดี๋ยววันที่11นี้แหละก็จะคุยกันว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงทำไมแม่เป้าถึงได้มีคลิปเสียงมีแชทเป็นแบบนั้น มันต้องมีต้น ที่ไปที่มา แต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะความจริงมีแค่หนึ่งเดียว จำคำนี้ไว้เลย ผมเป็นคนที่ชอบหาความจริง ผมจะไล่ถามเลย แม่ยังไงแม่แบบไหนแม่โน่นนี่นั่นแม่เน่ก็โทรหาบอสแม่เป้าอ๋อ แม่เป้า แกก็ได้รับข้อมูลมาผิด ที่พูดออกไปที่มีคลิปเสียงที่มีแชทมันแกก็ได้รับข้อมูลมาแบบนั้นว่าโน่นนี่นั่นแต่ผมจะไม่พูดจะให้แม่สองแม่คุยกันไล่ไทม์ไลน์กัน ผมบอกเลยว่า แม่สองแม่เนี่ย ไปย้อนดูเลยนะเขารักกันมากนะ เขารักกันมากนะ ดูออกยุบบอลแม่ใช่เพราะมีคนปั่นเพราะมีคนปั่น บอสป้าเห็นเด็กในวงกินเหล้าทะเลาะกันใช่ครับผมปี คุณป้าเดี๋ยว ป้าอูครับปีหน้านะครับ ปีหน้านะครับ จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับเพราะว่า ปีนี้นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวให้มันจบฤดูกาลก่อนเนาะ จบฤดูกาลก่อนเนาะอยากให้ทุกคนแยกย้ายกันไปเติบโตด้วยดี คนที่มีทัศนคติคนที่บอสบอกแล้วสอนแล้วบ่ฟัง ไป ไป จบ ไป จบ เพราะว่าบักโนดเป็นคนที่ ได้บอกคนได้บอกได้สอนแล้วปีสองปีว่านี่ ข่อยนี่ bye bye เลย ยกมือขึ้น bye bye เป็นความหมายอ้ายลาก่อนลาก่อนลาก่อนคุณข่อย บอลโนนขึ้นหนาใสแท้มันเนี่ยอุ้ยพี่นวลนวลทำไมพี่นวลนวลน่ารักจังเลย นั่นบอสดูดีผู้งามผู้หน่อยผู้คลองอุ้ย ผู้หน่อยผู้คลอง หัวหลอดติ หัวหลอดบอสติว่าผู้ว่าบอสผู้หน่อยผู้คลอง สู้กับเสียนห่อนเด้อสู้หนึ่งทีกูกับห่อนคือกันเด้อ พัดลมหันมาทางกูเนี่ย หยอกหยอกว่าเป็นหยังดอก นี่นะครับ น้องแบงค์นะครับ บาริสต้าคนที่คิดสูตร คิดสูตรที่ยังก่อน บ่คิดหยังก็บ่ให้คิดเมนูให้กูก็บ่คิดมึงจะมันยังมือขึ้นมึงเฮ็ดอีหยังกูถามมึงแน่
บอดมาซิมมาละมือใด
มื้อนี้ล่ะ
ได้เลย อย่างน้องสิ
หาคิดสูตรให้มันเป็น signature ของสาขาขอนกอกขอนแก่นแน่
ได้
บ่แม่นว่ามือหนึงมือหนึงนอนหายใจถิ่มไปมือมือโอ้ยบักเปรตมึงเอ้ย
นอนอยู่นี่เลย
มึงกับพัฒนาจากของแบบว่าคิดสูตรอุ้ยสูตรนี้ผมคนคิดเองนะ ชาเขียวใส่ปลาร้าสิเบาเด้อ หมอกรวิทย์เป็นตาหักเดบอด แล้วก็เป็น